สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปผจญภัยกับสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นชายหาดที่เข้าถึงยากของจังหวัดประจวบ และเป็นถ้ำที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยไปมา ถ้ำพระยานคร อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดครับ
อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับเดี๋ยวเราจะ พาเด็กๆนะครับไปเที่ยวกันอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ ผมเนี่ยอยากไปมานานแล้วที่นี่นะครับเคยแต่ไปผ่านแถวนี้นะครับ แล้วก็เคยเกือบที่จะได้เข้าไป ครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ลงภูเก็ตครั้งนั้นนะครับ ก็คือที่ถ้ำพระยานครนั่นเองนะครับซึ่งห่างจากที่นี่ไปประมาณ สี่สิบกิโลนะครับ
จากหัวหินเราต้องตั้งพิกัดไปที่หาดบางปูครับ ซึ่งจะอยู่ในเขตอำเภอสามร้อยยอด ระยะทางห่างไปประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เส้นทางเลียบเลาะทะเลไปกับชายหาดตั้งแต่อำเภอปราณบุรีไปจนถึงหาดสามร้อยยอด เพื่อชมทัศนียภาพริมหาดสวยๆนั่นเอง จากนั้นก็จะเข้าสู่หมู่บ้านบางปู ซึ่งเป็นหมู่บ้านประมง และเป็นที่ตั้งของทางขึ้นสู่ถ้ำพระยานครนั่นเองครับ
คนนะครับเราถึงบริเวณทางขึ้นถ้ำพระยานครแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ เตรียมตัวกันสักนิดหน่อยเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินข้ามเขาขึ้นไปเนี่ยประมาณ เอ่อเขาบอกว่าประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แต่ว่าไปกลับนี่น่าจะประมาณสองโลกว่าๆเพราะมันต้องเข้าไปด้านในด้วยเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันใส่รองเท้าก่อนครับ
การเดินทางเข้าสู่ถ้ำพระยานครนั้นมีสองแบบนะครับ ก็คือหนึ่งเราต้องนั่งเรือเข้าไป และสองก็คือเดินเท้าเข้าไปครับ ซึ่งผมเองก็เลือกที่จะเดินเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนขากลับก็ว่าจะนั่งเรือครับ ตัวถ้ำนะครับจะอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดครับ และยังเป็นที่ตั้งของหาดแหลมศาลา หาดทรายที่สวยและเข้าถึงยากของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แบบนี้ธรรมชาติต้องดีอย่างแน่นอน จริงไหมครับท่านผู้ชม
ครับ เตรียมตัวเสร็จแล้วก็ เดินทางเข้า ต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนนะครับว่าที่นี่เป็นเขต อุทยานนะครับ อ่า เนี่ยถึงแล้วนะครับไปจ่ายตังค์ครับผู้ใหญ่สี่สิบบาท อ่าจ่ายตังค์ สี่คน
ไม่ลืมโอนนี้ให้จะ
ไม่ใช่เราต้องสั่งเขาไงจะ
ได้กี่คนคะสี่ค่ะ
สี่ครับ
บอกให้นั่งคุย
ร้อยหกสิบบาทค่ะพี่ไปเรือหรือเดินคะ
มันแต่ว่าถ้าว่าเราชี้เป้าแล้ว
เพราะจะเดินไปก่อนแล้วขากลับนั่งเรือได้ไหมครับ
เขาสลับกันเอง
ได้ค่ะติดต่อที่หาดฝั่งนู้นกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
ที่นู่นเลยใช่ไหม โอเคได้ครับ
ถูกผมเข้าใจ
เดินนี่ช่วงแรกนี่กี่โลอะครับ
ให้ไปขึ้นแต่ถ้าเอา
ช่วงแรกนี่ประมาณครึ่งกิโลค่ะ
ท่านจะสั่ง
ครึ่ง
ไปถึง
ว่าตั้น
กิโล
หาดแล้วก็ไปเดินขึ้นต่อนะคะ
ไปอยู่ ยอดเขาทุกวันทุกวันทุกวัน
อ๋อครึ่งกิโล
ตั๋วอุทยานเที่ยวได้ทุกที่ของสามร้อยยอดวันนี้ค่ะ
วันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องไปคุยกันให้หมุนกันเป็นวงกลมไป
มา ลุย อ่า นี่นะครับ
ไป
เส้นทางขึ้นไปถ้ำพระยานครนะครับ
เราก็ต้อง
ระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรช่วงแรก ใช่ไหมครับพี่ ห้าร้อยเมตรเนาะ แล้วก็ไปเดินต่ออีกประมาณห้าร้อยเมตร
ร้อยเมตร
ไป ลุย
นี่อยู่สองร้อยเมตรขึ้นไปสามร้อยเมตร
ดูครับมะไก่จะบ่นไหม <laughs> ใช่ ช่วงต้นนะครับ มันก็จะเป็น เอ่อ เป็นคล้ายๆเป็นบันได บันไดหินนะครับ แต่ว่าสภาพก็จะแบบ ผุพัง แล้วก็จะมีที่แบบทำเป็น เหมือนเป็นสันอะผมว่าเป็นสันที่จะเดินง่ายกว่า แต่ระวังลื่นนะ <laughs> อ่า เดินเป็นสันนี่น่าจะง่ายกว่า เออ ง่ายกว่าจริงด้วย <laughs> เออ แต่ว่ามันทางแคบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินระมัดระวังนะ ที่เป็นสันปูนนะ ห้าสิบเมตร เราก็ได้พบวิวแล้วครับ ห้าสิบเมตร
แล้วที่นี่มันสวยกว่าหัวหินอีก
เออนี่ครับ
หัวหินมีแต่ฝุ่น
อันนี้หาดบางปูครับ ที่เราเคยมายืนตรงนี้
ภูเขาสวย
แล้วเราก็ แล้วมะไก่ก็ถ่ายรูป กลางแขน เออ ไป ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเดิน
ในช่วงต้นนั้นเราจะต้องเดินข้ามภูเขาที่ชื่อว่าเขาเทียน จากลานจอดรถข้ามภูเขาไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ความสูงประมาณ หกสิบ เมตรครับ เป็นทางบันไดหินเดินง่าย และในช่วงที่สองก็คือจะเดินขึ้นสู่ตัวถ้ำอีกประมาณ หกร้อย เมตร แต่ความชันนั้นประมาณ สอง เท่าครับ ไหนๆก็มาแล้ว ไปให้สุดครับ ข้างในต้องคุ้มแน่นอน
ไงครับพี่ไก่
พักต่อ
ไหวไหม
ไหว
หนึ่งร้อยเมตรแรกครับ แค่นี้ก็หอบแล้ว
เพราะว่าความดันต่ำ
เออ ไปความดันต่ำก็ต้องค่อยๆเดินนะครับ ส่วนเด็กๆนี่เลยแข็งแรงอยู่แล้ว ไปกันฉิวเลย
ใครที่จะมาที่นี่นะครับยังไงก็ต้องเดินเท้าอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกหรือช่วงที่สองเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้เตรียมรองเท้าผ้าใบมาด้วยนะครับเพราะว่าเส้นทางข้างในมีหินแหลมคมค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเองนะครับ
ถือว่าเดินง่ายกว่าที่คิดนะครับ ตรงนี้ เดินง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย ตอนแรกคิดว่าแบบจะชันมากนะครับ ไม่ชันเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ร่มด้วยนะครับ แดดไม่แรง เพราะว่ามีต้นไม้
ครึ่งทาง ครึ่งทางของห้าร้อยเมตร
<laughs> ครึ่งทาง โอเคป่ะ
ครึ่งทางของห้าร้อยเมตร
อันนี้เป็นจุดชมวิว ขึ้นไปดูมาแล้วเหรอลูก เป็นไง ธรรมดา งั้นป่าไม่ขึ้นแล้วนะ <laughs> เดินต่อ ไม่แวะครับ ระวังลื่นนะครับ แล้วก็ควรจะใส่รองเท้าผ้าใบนะ ห้าสิบเมตรสุดท้ายครับ ถ้ำพญานครนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสามร้อยยอดนะ ก็คือถ้าเราซื้อตั๋วที่เนี่ย ซื้อตั๋วเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถเที่ยวได้ทั่วทั้งอุทยานเลยนะครับ
ค่าตั๋วสี่สิบบาท
ค่าตั๋วสี่สิบบาท เด็กยี่สิบนะครับ ผู้ใหญ่สี่สิบ
ค่าที่จอดรถยี่สิบบาท
ใช่ อ่า ใช่ มีเสียค่าจอดรถด้วย ถ้ามอเตอร์ไซค์สิบบาท นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยก็ ยี่สิบบาท เสียให้กับวัดนะครับ ถึงทางราบแล้วนะครับ อ่า
เกือบแล้วเกือบผิด
ถึงแล้ว แหลมศาลา อ่ะ หลังจากลงมาจาก ภูเขานะครับ <laughs> ก็เป็นทางราบนะครับ เดินไปสู่ที่ทำการ อุทยานอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านในนะครับ เพื่อเราจะเดินเข้าไปในถ้ำอีกนะครับ อีก เขาบอกอีกประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรเหมือนกัน แต่จะชันกว่าตรงนี้นะครับ น่าจะชันกว่านะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ <laughs> เออ
And I really wonder why I fool myself again and again. 'Cause I
เราก็มาถึงที่ทำการนะครับของ ทางขึ้นถ้ำพระยานครนะครับ ชายหาดนี้มีชื่อนะครับผมรู้ชื่อแล้ว ชื่อว่าหาดแหลมศาลานะครับ บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะครับที่นี่ อ๋อมีจุดถ่ายรูปเยอะนะครับบริเวณที่นี่นะครับหาดแหลมศาลา เป็นหาดที่ไม่มีทางรถเข้าถึงนะครับทางที่จะมาที่นี่ได้มีอยู่สองอย่างก็คือ เดินกับนั่งเรือเข้ามานะครับ
Through till you love me too. I know you said you wanna go, later you wanna go.
หาดแหลมศาลา
And when you're coming back, I'll be holding you in my arms.
ศาลานะครับ บริเวณทางขึ้นถ้ำพระยานครนะครับเป็นชายหาด ชายหาดตื้นๆนะครับค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะครับเนี่ย ก็วันนี้นะครับถ้าเกิดฟ้าใสกว่านี้ผมว่าน้ำทะเลจะสวยกว่านี้นะแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะน้ำสะอาดมากครับ หาดก็สะอาดมากครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตอุทยานนะครับ ทางที่จะมาที่เนี่ยที่หาดนี้นะครับมีอยู่สองอย่างก็คือเดินข้ามภูเขาลูกนั้นมานะครับเหมือนที่ผมเดินมากับอย่างที่สองก็คือนั่งเรือข้ามมานะครับ เรือเนี่ยถ้าเกิดว่าเหมาลำนี้รู้สึกว่าประมาณสองร้อยนะครับจะมาอย่างเดียวนะครับถ้าไปกลับก็ประมาณสี่ร้อยครับ แต่ถ้าเกิดใครมาแต่เช้าผมแนะนำให้ลองเดินเข้ามาก่อน แล้วขากลับเดี๋ยวนั่งเรือออกไปก็ได้นะครับหรือจะเช่าเรือนะครับแล้วก็ไปเที่ยวตามเกาะแถวแถวย่านนี้นะครับก็จะมีให้เที่ยวอีกหลายจุดเหมือนกัน สุดยอดครับ แล้ว ตอนนี้ก็ถึง ทางเข้าแล้วนะครับ ต้องเดินต่ออีกประมาณ เขาบอกประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรนะครับเดินเข้าไปถึงตัวที่เป็นถ้ำอยู่ข้างใน ไปลุยต่อครับถ้ำพระยานคร หกร้อยยี่สิบห้า เมตร ไกลกว่าเมื่อกี้อีกนะ
You said you wanna go, and now you wanna call. And now that I'm feeling low, I ain't got nobody to hold. I'm here, and I'll be waiting for you. I'll get through.
เฮ้ย ที่นี่มี เหมือนเป็นค่างแว่นเลยนะครับ ดูดิครับ ไม่ใช่ลิงนะครับ เฮ้ยไม่เคยเห็นนะอยู่อย่างนี้เลยเหรอ อ้าวมีโชว์ตัวด้วย ค่างแว่นนะเนี่ย
ขี้
อุ้ยมาขี้ <laughs> ติดตูดไปแล้ว <laughs> สวยว่ะ เร็วมาเร็ว เฮ้ย ทำอะไรน้อง ฮะ
น้องไม่กัดใช่ไหม
ไม่กาดไม่ดุ น้องทำอะไรอ่ะ โอ้น้องเรียกหาเพื่อนน้องเรียกหาเพื่อนนู่นมีตัวนึงตรงนู้น ดูดิเอาแล้วมันไล่กันแล้ว อ่านี่ครับ ก็จะถึงจุดที่ต้องเดินขึ้นแล้วนะครับ จากที่เดินทางราบมาจากด้านนอกนะครับหน้าหาดเข้าไปข้างในน่าจะอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ไปไปกันต่อครับ เหงื่อออกมากเลยตอนนี้ โอ้ยครับท่านผู้ชม เส้นทางช่วงที่สองครับของการเข้าสู่ถ้ำพญานคร พี่เขาบอกว่าไปกลับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เส้นทางช่วงนี้ จะชันกว่า เส้นทางขาที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อครู่นี้คือความสูงหกสิบเมตรอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ระยะทางเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันชันกว่า <laughs> แน่นอน เขาบอกขึ้นสามร้อยลงสองร้อยครับ เหมือนขึ้นกระไดไปชั้นสิบแน่นอนเลย <laughs> ไปลุย นี่เป็นจุดที่ เขาเรียกอะไรเขาหินปูนเหรอ สวยนะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็จะมี เขาจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ตาม ตามรายทางนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ บอกเลยนะครับว่า มันเหนื่อยกว่าตอนขาเดินเข้ามา หลายเท่าเลยนะครับ อันนี้ตั้งแต่ขึ้นมานี่ เดินขึ้นมานี่ขึ้นตลอดเลยนะครับ ไม่มีลงเลยครับ ขึ้นมาแล้วประมาณ
อย่าพาเด็กมา
เกือบห้าร้อยเมตรน่าจะถึง ปลาย จุดสูงสุดแล้วนะครับ
ตรงนี้มีสัญญาณโทร ครบทุกค่าย
มีสัญญาณโทรศัพท์จุดนี้นะครับ เขาบอกไว้ เนี่ย ไหวปะ <laughs> เหนื่อยนะเหนื่อยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
มันไม่ค่อยร้อนไงมันก็เลย
อืม
ชิวๆ
ถึงแล้วปากทางเข้านะครับถ้ำพญานคร ต้องเดินลงไปอีกน่าจะร้อยกว่าเมตรนะครับ ยังไม่ถึงตัวปล่องนี่คือปากปล่องนะครับยังไม่ถึงตัวถ้ำภายใน
มันเย็น
แต่พอลงมาตรงนี้รู้สึกเย็นเลยนะ
เหมือนห้องแอร์เลย
เออ อากาศเย็นเจี๊ยบเลย เย็นขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเลยนะเนี่ย แสดงว่ามันมีลมเข้าช่องอื่น เออตรงนี้เย็นขึ้น ครับท่านผู้ชมถึงปากปล่องแล้วนะครับ ข้างล่างนะเป็นในส่วนของตัวโถงถ้ำใหญ่นะครับ ดูครับด้านบนครับ โพรงถ้ำที่มันถล่มลงมานี่นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห อ่านี่ครับ ปากปล่องถ้ำพญานคร โถงถ้ำจะอยู่ด้านล่างนะ โอ้ย สุดๆอ่ะ โหเย็นนะเย็นกว่าจนเย็นกว่าบนยอดเขาข้างบนอีกนะครับตรงนี้ เอ่อลักษณะจะ อารมณ์ฟีลเหมือนหุบป่าตาดนะครับที่จังหวัดอุทัย แต่ที่นั่นน่ะมันจะไม่ได้เดิน มากขนาดนี้ สวยมาก สวยจริงๆใหญ่มากครับท่านผู้ชม ไอ้ถ้ำที่ใหญ่มากๆเลย สวยด้วย โอ้ยดูดิ สวยมากเลย สิ โอ้ แสงลงมาพอดีเลย สวยมากๆ อือหือ อลังการ สุดๆ ไปด้านหน้านะครับของพระพลา จะมี จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าบอกว่าฤดูนี้ ไม่ใช่ฤดูที่แสงจะลงกระทบพลับพลานะครับที่เจ้าหน้าที่บอกว่า ช่วงที่สวยที่สุดจะเป็น ช่วงเดือน ตุลาถึงกุมภาแต่ที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นช่วง ธันวานะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ด้าน รอบเลยนะครับ ด้านในจะมีจุดที่ น่าถ่ายรูปอยู่อีกจุดสองจุดนะครับ ที่ว่าเขาว่าเรียงหินกันนะ ฝั่งที่เราเดินเข้ามาจะเป็นด้านหลังพระพานะครับ แต่เนี่ยผมจะเดินไปตรงเนินที่เป็นเนินด้านหน้าของพระพลา อยู่ด้านในสุดนู่นนะครับ ลองดูครับนี่พระพลาอยู่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปสุดทางข้างในแล้ววนออกอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ว่าเป็นยังไง ถ้ำที่นี่ใหญ่มากเลยนะแล้วก็ ถือว่าสวยที่สุดตั้งแต่เคยไปมา นี่เป็นลานที่เขาเรียงหินนะ ผมอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเรียงกันแบบนี้ อันนี้คือไม่รู้จริงๆมันเป็นคติ ความเชื่อเกี่ยวกับอะไรอะ ที่เรียงหินแบบนี้ใครรู้ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยครับ ก็รอบนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งถ่ายรูปได้นะด้านบน ก็จะเห็นตัวพลับพลา แบบเต็มพร้อมโถงถ้ำขนาดใหญ่เลย ได้อีกหนึ่งเหนื่อย แต่ไหนๆมาแล้วนะครับมันก็ต้องเดินให้ครบ วนให้รอบนั่นเอง นะครับ ก็ สวยครับคุ้มค่ากับการมาเยือนจริงๆครับ เดี๋ยวขากลับเนี่ย เราจะไม่เดินละ ไปถึงหาดปุ๊บเดี๋ยวนั่งเรือเลย <laughs> ไม่ไหวเหนื่อย ไป เดินทางออกกันครับ ขึ้นไปได้กลับมาได้แล้วครับอ่า สี่ร้อยสามสิบเมตรกับถ้ำพระยานคร ได้พิสูจน์แล้วว่าเราสุขภาพแข็งแรง ก็ ขากลับนะครับลงเรือ อ่าเรือเบอร์สี่นะครับ ก็เป็นเรือหางยาวแบบนี้ครับ มีหลังคานั่งสบายหน่อย อ่า สองร้อยนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูชายหาดที่อยู่ติดกับ ที่พักของเรานะครับ คือชายหาดเขาตะเกียบฝั่ง เอ่อต้องเรียกว่าอะไรฝั่งใต้ไหม น่าจะเป็นฝั่งใต้นะเอาที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับก็คือหาดเขาตะเกียบฝั่งใต้นะครับ ซึ่งจะอยู่ห่างจากที่เราอยู่ที่พักเนี่ยประมาณ สามร้อยเมตรนะครับจริงๆเดินไปก็ได้ครับแต่ว่าตัวนั้นมันมีจุดจอดรถนะครับเป็นลานจอดรถปูนขนาดใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขับรถยนต์ไปดีกว่า มาจอดตรงนั้นแล้วก็เดินลงไปนะครับ นี่ติดเขาตะเกียบเลยนะครับเนี่ย อันนู้นอาจจะเป็นฝั่งเหนือครับฝั่งที่ว่าเป็นทางขึ้นนะครับตรงนั้นจะติดกับทางหัวหินฝั่งนี้ก็คือจะติดกับทางที่ไปสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ โอ้ คนเพียบเลย <laughs> จะมีที่จอดรถไหมเนี่ย
อันนี้มาแล้ว
อ๋อตรงนี้เป็นท่าเรือเก่านะครับ จากข้อมูลที่ผมถามพี่เขามาเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าเป็นท่าเรือเก่า โอ้ โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่มันก็ คนไม่ค่อยเยอะ ในหาดนะครับ อ่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวหาที่ลงหน่อยดีกว่า เอาล่ะจอดตรงไหนได้เนี่ย นี่ไง หืมนี่ไงหัวมุมนี่ไง เข้านี้เลย เอาละได้ละ หาดเขาตะเกียบนะครับ ผมให้มันเป็นฝั่งใต้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นฝั่งที่อยู่ด้านล่างนะครับส่วนถัดไปทางนู้นเนี่ยจะเป็นสวนสนปฏิพัฒน์แล้วก็ไปทางปราณไปทางอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ทราย
ทรายเขาไม่เทลูก
ทรายมันทำไม ละเอียดจัด ละเอียดเหมือนเป็นผงเลยอะ ตรงนี้เป็นท่าเรือเก่านะครับ แต่ว่าปัจจุบัน ไม่ได้ใช้แล้วเห็นที่ พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ตึกเขาบอกมานะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ ชายหาดดูค่อนข้างสะอาดนะครับ แจ๋วเลยล่ะคลื่นลมกำลังดีเลยตอนเย็น ไม่แน่ใจว่าเสียงลมจะ ดังเกินไปหรือเปล่านะครับ
นี่คือหาดเขาตะเกียบฝั่งใต้ ไม่รู้ว่าเรียกขานชื่อถูกต้องไหมนะครับ แต่เอาเป็นว่าจุดนี้คือหาดที่อยู่ทางใต้ของเขาตะเกียบนั่นเอง ส่วนตัวผมแล้วผมชอบฝั่งนี้มากกว่าฝั่งที่ติดกับหัวหินอีกนะครับ ที่นี่มาง่ายครับ จอดรถง่าย ของกินก็หาง่าย และเอาตรงๆ ผมว่าหาดฝั่งนี้บรรยากาศดีกว่าแฮะ ชายหาดขาวสะอาดละเอียด น้ำก็ใส และไม่ลึกนะครับ สามารถเดินเล่นกินลมชมวิวไปได้ไกลๆเป็นกิโลเลยล่ะครับ และนี่ก็ทำให้ทริปนี้สมบูรณ์แบบ ทั้งที่พักราคาถูก ทั้งที่เที่ยวเชิงผจญภัย และร้านอาหารเด็ดๆ บ้านๆที่เรานำเสนอไปในคลิปก่อน หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะครับ ถ้าชอบหรืออยากมีอะไรติชม ก็ฝากบอกกันมาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ
อ่า
หาดเขาตะเกียบนะ ว่าเหมาะกับการที่จะมาเดินเล่นนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยเพราะว่าฝั่งเนี้ย ค่อนข้างที่จะเป็นหาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ถึงแม้หาดจะดูเป็นสีดำๆคล้ำๆนะแต่มันสะอาดนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นหาดที่สกปรกนะครับคือทรายเขาเป็นแบบนี้ ครับ ร่มรื่นมากเย็นๆเนี่ยอากาศดีมากเลยครับแล้วก็มีของขายตลอดไม่ว่าจะเป็นโรตี อะไรนะปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่าง ไส้กรอก
เออ นะ เด็ดทีเดียวแหละ
มีร้านนั่งกิน
มีร้านกินข้าวด้วยก็มีหมูกระทะไก่กระทะซีฟู้ดอะไรพวกนี้สามารถที่จะนั่งกินได้เลย ครับ เดี๋ยวครับสำหรับทริปหัวหินทริปนี้ โอเคไหมครับพี่ไก่ ค่าที่พักราคานิดเดียวเอง สามร้อยมีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งฟิตเนสแล้วก็อยู่ใกล้กับทะเลแบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาหัวหิน
มา พักผ่อน
ใช่แล้วพาครอบครัวมาเนี่ยผมว่าที่นี่เหมาะเลยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองหัวหินเองก็ขับรถแป๊บเดียวครับประมาณ ห้าถึงหก กิโลเท่านั้นเอง เออแจ๋วครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมา หาที่พักอื่นๆในบริเวณหัวหินนี้ให้มารับชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คง จบเพียงเท่านี้นะครับกับการรีวิวที่พักที่หัวหินแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว อยู่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับในเขต ตัวประจวบนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีก คลิปหน้าเราจะไปน้ำตกแล้วครับ <laughs> อยากไปเที่ยวน้ำตกบ้างนะโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเรา GoGanGuar